ค่ะ
มือหนึ่งเหมือนมือหนึ่งจากโชว์รูมเลยครับ
ค่ะ
ครับที่นี่ก็บริการดีครับได้รับประกันรถ10ปีครับผม ช่วยจริงๆครับผมคือไฟแนนซ์ผ่านง่ายมาก
ลูกค้าออกรถโดยไม่เห็นรถนะคะ วันนี้นะคะมีลูกค้ามารับรถแทนคุณแม่นะ เห็นรถผ่านเพียงแค่รูปภาพและวิดีโอเท่านั้นนะคะ แถมได้การรับประกัน 10 ปี 100,000 กิโลไปอีกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังสัมภาษณ์กับลูกค้ากันเลย
ค่ะ วันนี้มาพบกับพี่แหววที่มาริโอนะคะ สาขานิมิตใหม่สำนักงานใหญ่นะคะ วันนี้เรามีการส่งมอบรถยนต์ Honda City นะคะเรามาสัมภาษณ์กับคุณลูกค้ากันดีกว่าว่าลูกค้ารู้สึกยังไงมั่งในการมาซื้อรถกับมาริโอเรานะคะเชิญน้องหนึ่ง พูดได้เลยค่ะ
ครับก็ ที่นี่ก็บริการดีครับได้รับประกันรถ10ปีครับผมไฟแนนซ์ผ่านง่ายครับผมคือทางร้านช่วยดันทุกเคสนะครับช่วยจริงๆครับผมคือไฟแนนซ์ผ่านง่ายมาก
ค่ะ ได้
และรถก็ไม่เคยเห็นมาก่อนครับแต่พอมาดูก่อนวันเซ็นสัญญา1วันก็สภาพ
ชอบไหมคะ
โอเคเลยครับสวยมาก
มากค่ะ
มือหนึ่งเหมือนมือหนึ่งจากโชว์รูมเลยครับ
ค่ะ
ครับผม
น้องๆป้ายแดงเลยเนาะ <laughs> รถ
ใช่ครับ
City 1.5 S ปี 2013 แต่สภาพน้องๆป้ายแดงเลยค่ะ ไมล์วิ่งน้อยเรารับประกันให้ 10 ปีแสนโลยิ่งกว่าโชว์รูมนะคะ ขอบคุณค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ ใครที่อยากได้รถดีๆ รถสวยๆ พร้อมกับการรับประกัน 10 ปี 100,000 กิโลอย่างนี้นะคะ ติดต่อมาได้เลยค่ะที่เบอร์ 0925629999 หรือทุกแพลตฟอร์มนะคะ พิมพ์คำว่า มาริโอ้มอเตอร์ รถสวยลำดับที่ 1 วันนี้ก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ